พม.ตอบแล้ว เงินกลุ่มเปราะบางจะเข้าวันไหน ทำอย่างไรถึงจะได้2เด้ง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ เงินเยียวยากลุ่มเปราะบางจำนวน 3,000 บาท ที่ทางกลุ่มเปราะบางรอคอยด้วยความหวังอันเต็มเปี่ยมนั้นนะคะ ภายหลังจากที่เมื่อวันที่ 10 มิถุนายนที่ผ่านมา ก็มีข่าวลือไปทั่วทั้งเมืองนะคะว่าเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางงวดแรกจะถูกโอนเข้าบัญชีเป็นจำนวนเงิน 2,000 บาท แต่สุดท้ายก็ไร้วี่แววว่าเงินจะถูกโอนเข้าไปนะคะ ล่าสุดนะคะ นางสาวสราญพัฒน์อนุมัติราชกิจ รองปลัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือว่าพม.ก็ได้พูดถึงเกี่ยวกับความคืบหน้าของการโอนเงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง ซึ่งนางสาวสราญพัฒน์ก็ได้กล่าวนะคะว่า กรณีที่มีข่าวออกไปว่าทางพม.จะโอนเงินเข้าบัญชีให้กับกลุ่มเปราะบาง ในวันที่ 10 มิถุนายนที่ผ่านมานั้น ก็ไม่ใช่เรื่องจริง ดังนั้นเรื่องนี้จึงเป็นข่าวปลอมนะคะ สรุปแล้วเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางจะเข้าวันไหน เมื่อถามว่าเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางจะเข้าเมื่อไหร่นั้นนะคะ นางสาวสราญพัฒน์รองปลัดพม.ก็ได้ให้คำตอบว่า อย่างเร็วที่สุดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะสามารถโอนเงินให้กับประชาชนในกลุ่มเปราะบางได้ ในช่วงสิ้นเดือนมิถุนายนที่จะมาถึงนี้นะคะ และก็จะเป็นเงินของเดือนพฤษภาคม และก็เดือนมิถุนายน รวมเป็นเงิน 2,000 บาทนะคะ แล้วทำไมนะคะยังโอนเงินไม่ได้เสียทีนะคะ ส่วนประเด็นที่หลายคนตั้งข้อสงสัยว่า เหตุใดการโอนเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางถึงมีความล่าช้า นางสาวสราญพัฒน์รองปลัดพม.ก็ได้ให้คำตอบในเรื่องนี้ด้วยนะคะว่า ด้วยเหตุที่มาตรการเยียวยากลุ่มเปราะบาง ต้องผ่านคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้เงินกู้ และต้องนำเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.จึงทำให้ไม่สามารถโอนเงินให้กลุ่มเปราะบางได้ทันที เงื่อนไขอื่นๆสำหรับผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง นางสาวสราญพัฒน์รองปลัดพม.ก็ได้กล่าวนะคะว่า กลุ่มเปราะบางที่มีสิทธิ์ได้รับเงินจำนวน 3,000 บาทนั้น มีจำนวน 7-8 ล้านคน ซึ่งคนกลุ่มนี้เป็นผู้ที่ไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคม ไม่ได้รับเงินจากมาตรการเยียวยาเกษตรกร ไม่ได้รับเงินจากมาตรการเราไม่ทิ้งกัน และยังมีชีวิตอยู่ เนื่องจากเงินที่จะนำมาจ่ายกลุ่มเปราะบาง คนละ 3,000 บาทนั้น เป็นเงินที่มาจากพรก.เงินกู้ เหมือนกับมาตรการอื่นๆ ดังนั้นจึงไม่สามารถจ่ายซ้ำซ้อนกันได้ ส่วนการได้เงิน2เด้งนั้นมาจากไหนนะคะ นางสาวสรานพัฒน์รองปลัดพม.ก็ได้กล่าวนะคะว่า กลุ่มเปราะบางที่เคยได้รับเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด เบี้ยความพิการและก็เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ จะยังคงได้รับเงินเช่นเดิม ดังนั้นหากท่านได้รับเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด เป็นจำนวนเงิน 600 บาททุกเดือนอยู่แล้ว เดือนมิถุนายน หากจ่ายเงินเยียวยาได้ทัน ท่านก็จะได้รับเงินเยียวยาบวกเข้าไปด้วย รวมเป็นเงิน 2,600 บาท และเดือนกรกฎาคม ท่านก็จะได้รับเงิน 1,600 บาท หากท่านได้รับเงินเบี้ยความพิการเป็นเงิน 800 บาททุกเดือนอยู่แล้ว เดือนมิถุนายน หากจ่ายเงินเยียวยาได้ทัน ท่านก็จะได้รับเงินเยียวยาบวกเข้าไปด้วย รวมเป็นเงิน 2,800 บาท และเดือนกรกฎาคม ท่านก็จะได้รับเงิน 1,800 บาท หากท่านได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เป็นจำนวนเงิน 600 ถึง 1,000 บาททุกเดือนอยู่แล้ว ในเดือนมิถุนายน หากจ่ายเงินเยียวยาได้ทัน ท่านก็จะได้รับเงินเยียวยาบวกเข้าไปด้วย รวมเป็นเงิน 2,600 บาทถึง 3,000 บาท และเดือนกรกฎาคมก็จะได้รับเงิน 1,600 บาทถึง 2,000 บาท นางสาวสลานพัฒน์รองปลัดพม.ก็ได้อธิบายให้ประชาชนได้เข้าใจนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ